สวัสดีครับวันนี้อยู่กับสวนทุเรียนในระยะเริ่มใบ2นะครับ วันนี้ก็มาดูบรรยากาศของการถมโคลนนะครับมีพี่น้องหลายท่านสอบถามมาว่าเราจะเอาดินถมโคลนเนี่ยมันมีข้อดียังไงแล้วก็ต้องถม ความสูงขนาดไหนมากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้บังเอิญมาเจอกำลัง เอาหน้าดินนะครับที่ได้มาจากแหล่ง หน้าดินจากภายนอกเอามาถมที่บริเวณโคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าที่นี่เขาถมโคลน ยังไงนะครับมากน้อยขนาดไหนมันมีผลดีผลเสียยังไงครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกับพาหนะพิเศษเลยครับ3 ล้อ นี่ ตรงนี้เป็นพื้นดินเดิมนะครับพื้นดินเดิมที่ว่ารากทุเรียนก็ยังหาอาหารได้อยู่นะครับ ลักษณะก็จะมีวัชพืชขึ้นบ้าง มี รากของทุเรียนมา หากินที่ผิวดินบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาดินนะครับมาถมบริเวณ ผิวดินบริเวณนี้ว่าเขาจะถมแบบไหนนะครับเดี๋ยวมีนายแบบนะครับ กำลังจะสาธิตการถมให้ดูเลยครับ นี่เลยครับ ลักษณะการเทนะครับเราก็จะเท แบบเขย่าเขย่าแล้วก็บางๆนะครับ ไปที่บริเวณผิวของ หน้าดินบริเวณโคนนะครับซึ่งตรงนี้เราจะไม่ถมลึกมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าถม มากเนี่ย จะทำให้รากทุเรียนบริเวณนี้มันดอกนะครับ เราจะถมประมาณนี้ก็คือต้นหนึ่งประมาณกี่ปุ้งกี่ครับ
ประมาณ ถ้าต้องอยู่ที่ต้นเลยครับถ้าต้นไหน
ครับ 5 ปุ้งกี่ถึงไหม5 ปุ้งกี่
เกินครับประมาณ10
โอเค
ถึง 15
โอเคโอเคเนี่ยตอนนี้ผ่านไป2ปุ้งกี่แล้วเดี๋ยวดูว่า เต็มบริเวณโคนนี่จะใช้ประมาณกี่ปุ้งกี่ครับ ตรงนี้นะครับเป็นหน้าดินที่ เรามาเทที่บริเวณโคนแล้วก็เทเสร็จแล้วนะครับก็จะสังเกตได้ว่าเราจะเทบริเวณที่เป็น บริเวณเขาเรียกว่า โคกใช่ไหมครับโคกที่อยู่ใต้ต้นทุเรียนเนี่ยครับ ก็คือเทบางๆเองนะฮะไม่ได้เยอะเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็จะมีด้านรอบๆเนี่ยจุดประสงค์ของเทก็คือว่า ให้เหมือนกับว่าไม่ให้มีแอ่ง ถ้ามีแอ่งเนี่ยมันจะทำให้ น้ำมาขังที่แอ่งก็จะทำให้รากเน่านะครับ แล้วก็จะมีการถมบริเวณ ท่อประปาด้วยเพราะว่าเผื่อเวลาตัดหญ้านะครับ ก็จะมา โดนท่อได้เหยียบท่อแตกนะครับก็กันด้วยนะครับ โอเคครับผ่านไปครับประมาณปุ้งกี่นี้เป็นปุ้งกี่ที่9นะครับ นี่ครับก็จะเหลือนี่อีก1ปุ้งกี่ เอาละครับปุ้งกีสุดท้าย นายแบบของเราบอกว่า ตอนนี้พอแล้วครับประมาณ10ปุ้งกีนี้ก็ พอแล้ว ถ้าเกิดเยอะเกินไปก็อาจจะทำให้มันหนามากไปครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับ10ปุ้งกีสำหรับโคน1โคนโดยประมาณแล้วแต่ขนาดของต้นครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสภาพใบที่เป็นระยะที่เราจะสามารถถมดินที่โคนได้เนี่ยมันจะมี สภาพใบแบบไหนบ้างที่เราจะเหมาะสมเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถเอาดินมาถมที่โคนได้โดยที่ไม่กระทบการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับซึ่งระยะนี้มันเป็นระยะที่เรา กำลังจะก้าวเข้าสู่ใบที่2ซึ่งเป็นใบเราจะใช้ใบนี้ในการ สะสมอาหารนะครับว่าสภาพใบประมาณไหนที่เราจะสามารถถมโคนได้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ครับบางต้นก็จะมีใบที่เป็นฝักดาบนะครับ บางต้นก็ ใบเพบ้างนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วก็จะมีฝักดาบปนใบเพแล้วก็ให้ใบเพเป็นใบที่เป็นใบส่วนใหญ่นะครับมีใบฝักดาบบ้าง ประปรายนะครับ อย่างต้นนี้นะครับใบก็จะเพสลาด ค่อนข้างกลางทั่วถึงนะครับ บริเวณด้านล่างก็จะมีบางจุดที่ ใบเป็นฝักดาบ ประปนกันไปนะครับ มีใบเพบ้างใบฝักดาบบ้าง แต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นใบเพนะครับใบเพสลาดค่อนข้างเข้ม นี่ครับ โอเคอันนี้กิ่งล่างก็จะเป็นใบฝักดาบเริ่มแตก ชุดมานะครับ แล้วที่โคนนี้ก็จะเป็น ถมเสร็จแล้วครับ จะไม่เยอะมาก จะมีบางจุดก็ไม่ได้ถมนะครับ ซึ่งการถมโคนนี่ก็เปรียบเสมือนการใส่ปุ๋ย เพราะว่าเป็นหน้าดินที่เอามาจากจุดอื่นแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งจากหลังจากที่เรา ถมดินบริเวณโคนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะต้องรดน้ำให้ชุ่มๆรดน้ำเป็นประจำรดน้ำให้ชุ่มๆนะครับเพราะช่วงนี้ช่วงเดือนสิงหา ปี 2564นะครับเป็นช่วงที่ ช่วงนี้มีฝนน้อย น้อยลงไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นการถมโคลนแบบ ระฆังคว่ำนะครับซึ่งการถมโคลนแบบนี้นะครับจะทำให้เกิดการถ่ายเทน้ำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ต้นนี้จะ ถมเยอะเป็นพิเศษในบริเวณด้านล่างนะครับแต่ว่าด้านบนถมไม่เยอะ นี่ครับด้านบนเนี่ย อันนี้เป็นดินเดิมนะครับ อันนี้เป็นดินที่มาถมใหม่นะครับ ซึ่งแบบนี้ มันไม่ทำให้ราก เสียหายไม่ทำให้ราก โดนปิด เท่าที่ควรไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาต่อระบบรากนะครับ แล้วก็เป็นทุเรียนเล็กนะครับยังไม่ได้ผลผลิตในปีนี้ การถมโคนแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ต้น แห้งเร็ว เพราะว่ามีการถ่ายเทน้ำที่ดี มีหัวการให้น้ำเนี่ย3หัวนะครับ เราจะให้น้ำแบบว่าทีละน้อย 15 นาทีถึง 20 นาที แต่ว่าลดให้บ่อย ถ้าเกิดลดให้นานเนี่ยมันก็จะลงมาข้างล่างหมดนะครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่นี่ก็นี่ครับ ถมบริเวณที่โคนไม่มาก แต่ด้านนอกนี่จะมากหน่อยนะครับด้านนอกนี่รากมีไม่มาก บริเวณที่มีรากอยู่เนี่ยก็จะถมไม่เยอะครับ นี่ก็เสร็จไป1ต้นเหลืออีกประมาณ 3-4 ปุ้งกีต้นนี้ก็ต้นใหม่เลยนะครับ ก็ใส่ประมาณ10 ปุ้งกีเท่ากันใกล้เคียงกันนะครับตรงนี้